อยู่ที่ที่ดิน 14 ไร่ 2 งาน 56 ตารางวานะคะ แบตมันจะหมดละ ตอนนี้นะคะก็จะเป็นคลิปไลฟ์สดนะคะที่พามาดู โอ้ย มดกัด พามาดูที่ดินแบบใกล้ชิดนะคะ อันนี้เราก็ บุกน้ำมาเลย โอ้โหคุณ ใคร แล้วเดี๋ยวพี่นัทถือให้เขาตรงนี้ เนี่ยพี่นัทจะถือนี่ ตอนนี้เราก็กำลัง เดินลุยน้ำกัน เดี๋ยวเราจะเป็นขากลับแล้วนะคะ ตอนนี้ เมื่อกี้แบบก็ ลุยน้ำ จ๋า บ่อปลาอยู่ฝั่งนู่นใช่ไหมคะ อ๋อ ฮะ <laughs> เป็นยังไงบ้างคะคุณนัท ถ่ายถือดีๆนะจ๊ะ โอเค
ช่องอะไรคะ
อันนี้จับ หอยนาค่ะ เดี๋ยวเอาน้องไว้เหมือนเดิมก่อน เอาน้องไว้เหมือน ไปค่ะรู้สึกว่าไม่มีเสียงเพิ่มเลยนะคะ
โดนหอยตำขาค่ะ
อะไรนะคะ
โดนหอยตำขา
<laughs> ต้องขา ต้องโดนให้ได้เลยใช่ไหม ต้องโดนให้ได้เลยให้ระวังนะ มีหอยด้วยนะคะ เราก็กำลังจะข้ามอีกจุดหนึ่ง ค่ะ จ้า เขาจะบอกว่าตอนขามาเย่เฮฮ่าพอตอนขากลับหมดแรงหมดแรงเสียงเงียบ <laughs> อ้าย ใช่ ตอนมาแบบเย่ อ่อย <laughs> รองเท้าติด อึ๊บ เราต้องเดินตรงหญ้านะคะทุกคน ค่ะ ไม่มีหอย อันนี้ต้องข้ามไปนะจ๊ะ
อ่า
ต้องข้ามไป อุ้ยมีผักบุ้งด้วย
ไงมั่งคะน้องแหม่ม
ไม่ค่ะ
<chuckles>
เงียบแล้วหมดพลัง เขาเรียกว่าอะไรแบบว่า
อันนี้
เสียพลังงาน
<chuckles> ตอนนี้เราพามาใกล้แล้วครับใกล้ถึง หน้าแปลงที่ดินเอ้ยด้านหลังแล้วครับที่เราเข้ามา
ใช่ค่ะ
อันนี้ลูกค้าดูกันเพลินๆรับชมธรรมชาตินะครับผม
ใช่แล้ว ต้อง อันนี้เป็น
อันนี้ที่เงียบไม่ใช่อะไรนะครับผม
ทางเข้า ถ้าแบบนี้เรา
<chuckles> หายใจไม่ทัน
จำไม่ได้แล้วเนี่ย จำไม่ได้ว่าออกทางไหน คื ริงๆค่ะ เนาะ จำทางไม่ได้ หอยเขาเรียกหอยยักษ์ นี่หอยยักษ์
ไหนคะหอยยักษ์
นี่ค่ะ
อืม
ระวังหอยบาดมันต้องมาตรงนี้ มันจะได้เห็น มีหนามไหมจ๊ะ อันนี้หนามไม่มีหนาม อันนี้ก็จะเป็นแบบชนิดของสมัยก่อน
น้องแหม่มคะ
จ้า
รู้สึกจะเปียกทั้งตัวเลยนะเนี่ย
มีเสื้อผ้ามาค่ะ เสื้อผ้ามีเยอะเลย
<chuckles>
<laughs> มีเสื้อผ้าเยอะแล้วอยู่ใน รถ เราถึงแล้ว เราจะยอดเลยเหรอ จ้า ตรงนี้โอ้ยตรงนี้เดี่ยวมากเลยอ่ะ ค่ะ โอ้ตรงนี้เหมือนจะง่าย
ตรงนี้ต้องถอดรองเท้านะคะน้องแหม่ม
ใช่ค่ะ
เพราะว่า
ตรงนี้เหมือนจะง่ายแต่เมื่อสักครู่นี้ เมื่อกี้เรามาทางไหนเนาะ
ตรงนี้พี่ง่ายเลยเนี่ย
ตรงนี้ง่ายใช่ไหม
อย่าไปลง
จ้า
ขาเลยน่ะ
นั่นเด็ก
<chuckles>
จับเสาปะเนี่ย
หวาย โอเค
อันนี้เรากำลังข้ามห้วยนะครับ <chuckles> จากแปลงที่ดินนะครับที่พามานะครับ ตอนนี้เรากำลังข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม เป็นธรรมชาตินะครับ วิถี ธรรมชาตินะครับผม
ก็คือถ้าลูกค้าต้องการซื้อที่การเกษตรลูกค้าต้องเตรียมตัวเตรียมใจ ที่จะมาใช้ชีวิต slow life แบบนี้ใช่
ใช่ครับ
ต้องลุยแบบนี้เลยค่ะ เพราะว่าที่นาก็จะเป็นแบบนี้
อันนี้คือดินเหนียวนะคะเนี่ย
ใช่ค่ะ <laughs> มา
วันนี้เราพาลูกค้าทุกท่านนะครับ
ค่ะโอ้
ชมแปลงที่ดินนะครับเป็นวิถีธรรมชาตินะครับ
ค่ะ คุณลุงต้องการแถมนะคะคุณลุงจะพาไปชมบ่อน้ำค่ะ บ่อปลาบ่อปลา
บ่อปลาของลุงนะครับ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวเราได้ไปชมบ่อปลาแปลงข้างเคียงด้วยนะครับผม
แต่ว่า ไม่ใช่ไม่ได้อยู่ในบ่อที่เราไอ้ส่วนที่เราขายนะคะคนละแปลง
ตรงนี้ไม่ได้อยู่ที่ส่วนที่ขายนะครับ เป็นบ่อของคุณลุงนะครับ
ใช่
เจ้าของที่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
มีปลานะครับ
ปลาธรรมชาติที่ลุงบอกว่าลุงขุดตลอดไอ้บ่ออะไรอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ สูบบ่อ
อืม
โอ้โหอันนี้ลุง อะไรนะเลี้ยงปลาอะไรไว้แล้วจ้ะ
ปลานิล
ปลานิล คุณลุงเลี้ยงปลานิลไว้
อืม
นี่เลี้ยงมันใหญ่เดี๋ยวนั้นตัวเรา
นี่ลุงปล่อยไปกี่ตัวจ๊ะ
ปล่อย ไม่ขาย
หลายอยู่เนอะ อันนี้คือขุดเองเหรอคะ
ขุดเองเนี่ยมืดจ้าง
โอ้โห
เกือบ40,000กว่าไว้นะ
โอ้โฮแค่ขุดบ่อเนี่ย2บ่อเลย
นี่
เกือบ40,000 บาทนะคะ ใช่
อันนี้เขาเรียกว่าต้นรัสเซียใช่ไหมครับ
รัสเซีย
ต้นรัสเซีย
รัสเซียนะครับ
เนี่ยหลวงเจกอยู่
คือชื่อของรัสเซียน่าจะมาจากรัสเซียนะครับผม
ไปเราจะขุนมันน้อยโยนจากนี้ไปเดี๋ยวมันกินอยู่
เนี่ย
อืมอันนี้คือหลวงแจกใช่ไหมครับ
จ้ะ
หลวงเจก
หลวงแจกนะครับผมต้นรัสเซียนะครับ
เนี่ยรถรัสเซีย
คุณ
<chuckles>
คุณ แต้มไปเอาอะไรมาน่ะ
ไม่ล้ำครับ ถามขุน
เหรออ๋อเลี้ยงปลา
อาหารมี
เฮ้ยนั่นดูปลาสิจะมีเยอะไหม จะมากินเยอะเปล่า อ๋อกินปลากินรำ
ดูเดี๋ยวก็มาแล้ว
จ้ะว้ายนั่นไงงุ้มมิ้มๆแล้ว ตัวเล็กๆจ้ะ
ทำไมได้
เข้าไปชมข้างในโอ้โฮกว้างเลยอะ
โอ้ยโยนบนกันออกเลยนะ
ว้ายมาแล้วมา
มาแล้ว
ดูแล้ว
แล้ว โอ้โฮมาแล้วนะคะทุกคนนี่คือวิถีการ
เลี้ยงปลานะครับธรรมชาตินะครับ
ใช้ชีวิตการเกษตรก็คือใช่
เป็นแนวเกษตรพอเพียงนะครับ
เนี่ย เนี่ยค่ะปลา ปลาเยอะ
บ่อน้ำเลี้ยงปลานะครับทำสวนนะครับปลูกไร่ทำนานะครับวิถีแบบนี้นะครับลูกค้าต้องการนะครับหลบลี้จากเมืองหลวง
ใช่ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
มาใช้ชีวิตแบบนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
สโลไลฟ์มากเลยนะครับผม
ถูกต้องค่ะโอ้โฮนี่ก็จะเป็นคลังอาหารของน้องปลา คลังอาหารจะอยู่ตรงนี้โอ้โฮบ่อก็คือเชื่อมกันเหรอลงมาอย่างงี้เลยอ้อมมาอย่างงี้เนาะ
อ้อมไปหมดเลยนะครับผม
นี่พี่มาดูตัวนี้
อ๋อ นี่นะคะ
นี่เราเปลี่ยนมันเลย
ค่ะ อืม อันนี้รำโดยเฉพาะเหรอคะ
เอาสิ นี่คุณดอก
รำ
ปุ๋ย
อ๋อปุ๋ย
ครับผม
อ๋อจ้ะ โอ้โฮอันนี้ก็คือจะมาให้อาหารปลาตรงนี้เนี่ยปลาเริ่มรู้สึกแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวก็ถอดก่อน
จ้ะ
ไม่ดู
อื้อฮือ
มาแล้วครับ
อันนี้ปลานิลล้วนๆ
บ่อปลานิลนะครับ
ใช่ปลาก็มากินแล้ว
นี่ครับแปลงของคุณลุงตรงนู้นก็ทำได้นะครับเป็นบ่อ
ลุงต้อง ลุงต้องมาให้ ลุงต้องมาให้ทุกวันไหมคะ
วัน
ปลานะครับ
ทุกวันเลยเหรอ อ๋อต้องมาให้ทุกวัน
วันก็ลุงก็นอนเก่าอยู่นี่
จ้ะ อ๋อ
นี่ก็ค่ำๆมาลงไปแล้ว
ค่ะ
อื้อฮือ
ออกไปนะ
นี่ครับปลาตะเพียนนะครับ
จ้ะ ปลานิลลุงว่าลุงเลี้ยงปลานิลระวังโทรศัพท์ลูก
ปลานิลปลาตะเพียนนี่นะ
นี่ปลาตะเพียน
จ้ะ
ปลานิลปลาตะเพียนนะครับ
ใช่ เยอะเลย นี่ก็คือลุงก็จะให้อาหารเช้าเย็นเช้าเย็นเหรอคะลุง
นั่นไง
เช้าเย็นเช้าเย็นอืม
หารวัด
อาหารรำ
คือลำมา
ซื้อรำมาให้เขากิน โอ้โฮบ่อใหญ่ด้วย
เมื่อก่อน
เลี้ยงสิ
เรื่อง
อ๋อ
ปล่อยไปกี่หมื่นนี่
ห้า
ปล่อย
มัน
ปล่อยทำไมคะ
หอยเลี้ยง
ปล่อยเลี้ยงนะครับซื้อปลา
อ๋อปล่อยเลี้ยง
เขามารับเนี่ย
มาปล่อยเลี้ยง
อ๋อหมายถึง50,000ตัว
ครับ
50,000 ตัวเต็มโบนี่เลยนะ
โอ้โฮ
นี่มัน
เหรอคะ
เต็มเกินก็มีคนมาซื้อโน่นฟาร์มอยู่ข้างหน้านะ
อ๋อ จ้ะ
เขาซื้ออนุบาล
โอ้ยแมนนี่ปลาดุกปลาดุกตัวเบ้อเร่อเลย
อ๋อปลาเล็ก
ปลาพวกนั้นน่ะปลาพิสดารน่ะ
ไหน ระวังร่วงนะ
นู่นนู่นนู่นปลาดุกนู่น
ไหนโอ
มีแล้วนายน้อยซื้อปลา
้
มาจากไหนศรีสะเกษ
ค่ะ
ผม
50,000ตัวค่ะ 50,000 ตัว
เต็มโบนี่ น้อมสู่หารไหวนางหารเมื่อหลายแต่
จ้ะ <laughs> กินเปลือง
เลี้ยงต้อง
โอ๊ยกินเปลือง
เป็นสองเวลาแค่สองเวลาด้วย
ค่ะๆ กินแค่2เวลา
นี่ยังไม่มาเท่าไรเรา
ว้ายนู่นน่ะปากมันอ้าใหญ่เลยอะตัวใหญ่อะเมื่อกี้
อืม
ปลาดุกตัวใหญ่
ปลาดุกนะครับตัวใหญ่นะครับ
ค่ะ
นี่ครับถ้าใครอยากมีแปลงที่ดินแบบนี้นะครับ
อืม ใช่ๆเนี่ยคุณลุงแบบว่าเขาเรียกอะไรนะเป็นศูนย์เรียนรู้ <laughs> ศูนย์เรียนรู้เลยนะคะเนี่ยทั้งปลูกข้าวทั้งอะไรนะ
อืม ส่วนนี้รู้ได้เลย
นี่นะ
เลี้ยงปลาเนาะ
อืม
ตกแล้วมันเคมีเสียขึ้นนี่
จ๋า
อย่างนี้เสียขึ้นดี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 ใจกันนั่นน่ะ
อืม
เหรอครับ
เออ
นะฝั่งนี้นะ
อืม
จ้ะ
ตรงนี้ ขาวขึ้นแล้ว
ค่ะไม่มีเกลือไม่ดินดีนะคะดินดีไม่มีเกลือ
ดอกเที่ยกัน
ยืนยันนะครับแปลงนี้ครับดินดีนะ
ใช่ๆดินดีไม่มี
มีตก
ครับไม่มี
เกลือ
น้ำออกเลยนั่นน่ะลึก
เกลือนะครับผม
จ้ะ
ตัว4 เมตรไหนเนี่ย
อือฮึ
น้องน่ะ
อะไรนะคะ
ครับ
ลึกนะมอ4 เมตรไหมน่ะ
ลึกเกือบ4เมตรค่ะ
บ่อนี้นะครับลึก 4 เมตรนะครับผม
ใช่ค่ะ อือฮึ เมื่อกี้มีปลาดุกตัวใหญ่ด้วยนะเมื่อกี้
ปลาดุกลุงดอกงูปล่อย
อา
ตัวหนึ่ง
อ๋อลุงมาปล่อยตัวหนึ่ง <laughs> นอกนั้นมีปลานิลลุงจะเลี้ยงปลานิลเยอะ
ตัวเดียวปากงับงับ ปลานิลปลาสลิดมีหมดเลยนาง
อ๋อปลานิลปลาสลิด
ปลานิลปลาสลิดปลาตะเพียน
จ้ะ
แล้วก็ปลาอะไรก็เรียกปลาต่อยท้องแดงๆนะอ่างท้องมันแดงๆ
โอ้โฮ จ้ะ โอ้มีหลายชนิดเลย
เนี่ยนกไม่เห็นได้เลี้ยงทำไมหลังมันเยอะเถอะ
จ้ะโอ้โฮพี่นัท
ฮะ
ดูนกสินั่นน่ะ
จับ
นกไหน
พี่นัทถ่ายรูปให้หน่อย โอ้โฮ
โอ้โห
วันนี้กลางวันนี่ก็เปรี้ยวเลยได้นางนายเนี่ย
รังนกเยอะเลย จ้ะ อุ๊ยทำไมขยันมาทำตรงนี้เนาะเยอะเลยนั่นน่ะ
วันอื่นไม่ทำแล้วทำตรงนี้
นี่ธรรมชาตินะครับดูนะครับรังนกนะครับ
<laughs> เออใช่ๆรังนกเยอะเลยมีเป็น10เนาะ ตรงนี้แสดงว่าเขาชอบ
นู่นอีกสอง
จ้ะโอ้โฮเยอะมาก
นี่ทำเลดีนะครับเป็นคอนโดนก
<laughs> เป็นคอนโดนกเขามาจับจองให้ขอยืมโทรศัพท์
<laughs> ใช่ครับ
ได้ไหมขอถ่ายรูปไอ้นี้ รังนกหน่อย ก็คือเป็นคอนโดนกนะคะนี่ทุกคน
นกคุมมันอยู่นี่เลยนะเนี่ยมาซักมัน
หรือว่าเขามากินปลา
นกคุมอืดนะเนี่ยซัก
นกคุ้มเหรอครับ
คะคุณลุง
นกคุมแบบนกคุม
ไอ้นกเขามากินปลา
กินไม่ได้หรอกพี่
อืม
กินได้ปลามันตัวใหญ่ใช่ไหม
นอกจากนกกระยางครับ
นกกระยางอ๋อกินไม่ได้อะฮะ
ถ้านกพวกนี้ไม่กินปลาครับครับ นู่นโอ้โห มาแล้วปลา
จ้ะ
มาแล้ว
โอ้โฮรังนกเยอะเลยค่ะ
คืนรู้เลยเหรอ
เงียบสงบนะครับโอ้โฮจริงๆเลยนะครับ
ใช่แล้ว ค่ะ
อันนี้คือที่ในฝันของใครบางคนนะครับผม
โอ้ปลาเยอะ หลายคนหลายคนเลย <chuckles>
<chuckles> ที่ในฝันของใครหลายคนนะครับ
เริ่มรู้เลยนะเริ่มมาอ้วนเดี๋ยวก็ปากฟังเสียงปาก
ใช่ อา จ้ะ อืมเมื่อกี้เห็นปากไอ้ปลาดุกอย่างใหญ่เลย รอกินอาหาร ลุงเล่าตรงนู่นจะมาแล้วเนี่ยทางที่อยู่ไกลๆนู่นน่ะ
มา เดี๋ยวก็มากินนี่มานี่นี่นะ
อาจ้ะ อือฮึ
เริ่มมาเลยนะ
จ้ะ
เริ่มระวันระวัน
อื
อืม
เริ่มมาแล้ว
มๆ จ้ะ อันนี้ก็คือบ่อปลา ลุงใส่ปลาไปประมาณ50,000ตัวโอ้โฮ เยอะแยะไปหมดเลย
เดี๋ยวไปไหนก็ทอดสวาย
ตอนแรกอะที่ยังไม่ได้อาหารเลยเนาะคือแบบว่าเงียบกริบ
เงียบครับ
เงียบกันต้องมีปลาด้วยดิ
เลยเงียบกริบ เงียบกริบ
เดี๋ยวก็
โอ้โฮ
ปลาก็ฟังเสียงดังเนี่ยจับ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 กันได้อะไรดูดนี่
พอรู้สึกว่าได้อาหาร เขาได้อาหารแล้วเขาก็มาเลย
นี่มันมีตอนนี้นะมีทั่วไว้
จ้ะฝั่งนู้นก็มี
เยอะพี่แมมปลาในเนี้ย
จ้ะจ้ะ
โอ้หลาย
โอ้โฮ
อืม
เยอะครับ
อันนี้เราเลี้ยงกี่ปีแล้วคะคุณลุง
โอ้ยังไม่ครบปีเลยนะ
ยังไม่พอปีเลย
ยังไม่พอปีเลยอะฮะ
มันแหละสงกรานต์แบบพอดี
การพอดีกำลังสง
ว่า6 5 ขีด 6 ขีด
จ้ะ
เหลือตัวโลก็มีเนี่ย
จ้ะ
ผมว่าขายมาลงวันนั้นพี่แหม่มปวดไม่ไหวเลย
ฮะเนี่ย
จ้ะ
เอาอะไรนะเอาตะข่ายมาทำเองอ๋อหาปลา
ใช่ครับ นี่แค่ตรงนี้จากตรงนี้ไปตรงนู้นน่ะ
มองนี่นะ
จ้ะโอ
โอ้โห
มอง
ลงแป๊บเดียว้ติดเอาขึ้นไม่ไหว
โอ
เกต
้ <chuckles>
แต่คนอื่นไม่กล้ามาเอาแล้วครับ
ค่ะค่ะก็คือไม่มีแล้วเนาะ
อ่า
สุดยอด
ปลาขาวน้อยแถวแถวทองแดงก็ได้ปลาต่อยอ่ะนะ
อืม
จ้ะปลาสร้อย
อันนั้นใช่ไหมครับโอ้โฮเห็นชัดเลย
ปลาสร้อยหรือปลาสร้อย
อืม
ปลาสร้อยปลาต่อยนะตัวได้เรียกตัวปลาสร้อย
<chuckles> ปลาสร้อยเนาะ
ถ้าค่อยนายปลาสร้อย
ปลาสร้อย
กรุงเทพ
<chuckles> ไม่เขาเรียกว่า
นี่ภาษาโคราชพูดง่ายๆน้อยนา
จ้ะ สละ หายไปแล้วใช่
แต่หลานเนี่ยมาอยู่โคราช ไปสุพรรณเนี่ย ขอป้ามาแล้วไปได้
จ้ะ
ตูนมันอะไรมันพูดอะไรไปด่าไปด่าเขาไม่รู้เรื่อง
อา จ้ะ เขาไม่รู้เรื่อง
ไปพูด ไปดาไปดาที่สุพรรณเขาไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่อง
ใช่
นี่ไงมดเนี่ย
ดาแปลว่าอะไรคะไม่รู้จักไหม
ไปด่า
อ๋อนี่รักเขตโอ้เราอุตส่าห์มีรักเขตตรงนี้ก็เลยขุดบ่อ ขุดบ่อไปแล้ว
เขาเพิ่งมาวัดเหรอครับพี่แหม่ม
รักเขตในนาง
จ้ะ ยัง
มาวัดเขต
นาย
อ๋อมาวัด
ครับ
มาลุงบอก
เขต
ที่น่ะ ลุงว่าที่มันมากกว่า9 ไร่ 3 งานใหม่มันเยอะ
อืมจ้ะ จ้ะ
ทีนี้ป้า ลองไป ถามกรมที่ดินพวกวัดที่น่ะ มันว่ามันจับไอ้นั่นน่ะไอ้พีเอสอะไรเนี่ยว่าลุงนี่ที่
ค่ะ ดาวเทียมเลยเนี่ย